สบายดีสบายดี FC ทุกทุกท่านเลยเนาะมื่อนี้กลับมาพบกับช่องแม่นองน้ำชาแนลนะพี่น้องเมื่อนี้แม่นองน้ำกะสิพาพี่พาน้องโลโซมวิวบรรยากาศอยู่ทางไปเฮงใหญ่เนานะพี่น้องเพราะว่าอันนี้เข้าฤดูหนาวแล้วเนาะสีพาพี่พาน้องไปเบิง่งชมบรรยากาศยามแรงๆเนาะอยู่บ้านแม่นองน้ำอยู่หวัวภูนากาเนะพี่น้องว่าจะเป็ยนจังใด <c oughs> เดี๋ยวติดตามซ่งไปน้ำกันเนาะผุน <c oughs> มีอันนั้นข <c oughs> ้างหลังสบายดี สบายดีทมานผส้มพบกับบ่าวเตียงคำนาไก่วันนี้ก็เปลี่ยนมื้อครอบครัวพี่น้อยก็เลยออกไปลิ้นไปเที่ยวไปเบิ้งเพื่อผ่อนคลายให้มีไอเดียในการทำงานต่อเนาะแลวกมากกับนอนน้อยตัวนึงสบายดีสบายดีสบายดีลูกขอ้นก่อนจะได้สบายดีเอฟซีกันน้องน้ำจะไปไทยน้องน้ำไปไทยนี่ไปไทยไปไทยน้องน้ำไปไทย ไปเบิ่งเหัวไงบอกเ,เอฟซีดูวยเ<ะ>บอิ่งเฮืหใหญ่น้องน้ำเออน้องน้ำรอบอลถามแลถามเอฟซีดูถามถามเอฟซีดูน้ <laughs> องน้ำรอบอลล้ออันผมแมนไอพ่อบอกให้ลูกถามให้เพื่อนตอบผมแมนรถถามลูกให้ลูกตอบได้ร <laughs> อและ <laughs> ได้แบบนี้เดี๋ยวพาพี่น้องขี่รถชมวิวเอาเอาเอา อันนี้มันสวนมันต้นนะพี่น้องอยู่ข้างทางนี่สวนมันสำปะหลังป่ะสวนมันสำปะหลังมันต้นนะาม ได้ก็ทะเลทะเลนาไก่เขาว่ายลมแท้ใส่ไม่ใส่ไี่อะมันลึกน้ำนี่มันลึกมันลึกโอ้มันลึกโอ้มันลึกนี่เรื่องแม่งามขนาดพี่น้องงามป่านทะเลเลยเนาะทะเลอยู่เทิงผู้กมีพี่น้องเอ่ย พูดย oh! um, ังใครเบิ่งสาวพูนนะพูดพูนพูนไหนไอลับยูใส่เลยไอลับยูใส่สาวซะเหรเห็นไหมเด้อยวเดือยสนใจแล้วออ๋เขาบมดสนใจว่าสั่นเดี๋ยวอะไรเน่ยนองน้ำเสดายเสดายแต่ว่าอันน้ผมมีผู้จัดการดีๆเนาะก็เลยเห็นให้ขี้เง่า เนี้ยเต็มนะฝึงแบ็เก้าด้านหลังไป่น้อรลมเงนขนาดคือเดี๋ยวนี้ออกไปบอดได้ไหมที่เพื่อไปบไดาเลยเนาะไปทางเขตเขตอ่ามีมีมจากบ้านก็ทั้งหมดยี่สิบสามบาทยี่สิบสามบาทเยไปเลยอู้ยานเต้อ้าล เรือใหญ่เรือใหญ่เห็นเนาะเรือใหญ่คับวุลุกแสดงเลยขันโบมิงซิ่งเนือเนี่ยงามแองมันโบมิงผู้จัดการซิ่งเนือเนาะเลยเพราะว่าโบมิงผู้มาสัมปทานหรือว่าประมูล ฉันจะตักมาเดี๋ยวค่อยจะเอากกองไ่อยายให้พอดีตาเวินเอ่อตาเวินพอดีคมตรงไรอยู่กูไปยืนอยู่น้ำผมเอาตอนขึ้นขึ้นซัดมาเนี่ยนเอาตอนขึ้นซัดมาเลยเดี๋ยวใายมึงบุกคนไอ้น้ำกับข้าววะข้าวนะแม่บะข้าวแม่ปะน้าเอาเปตัวเนาะ 1, One, two, oh, man, man yeah. 2, 3โหมามันแบมือตอนนี <that hi Hayır> ้เออฮะเดี๋ยวอีนึงเคสวยเดี๋ยวให้ให้มันให้มันได้บรรยากาศ นี่นี่นี่เอาไปนี่มายืนยันนี่มาลงมาลงมาเร็ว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 ,เ,รว,เ,รว,เ,รวเอาถ้ายดีน่นี่ก็ได้สามสองนึงตอนตอนพนยุเข้าว้าวเปียกเปียกเลยพี่น้องเลยเด้อเออเดี๋ยวเ,เดี๋ยว,ยวมันมันจะมีขึ้นมาดอบ3สามสอง ยังให้มันเห็นนี่นะตอนน้ำตีเข้ามานนะน่ะมามามาย่างเอาเกล็ดลงเลยก็ได้นะเอาฟดกจได้อ่ะฟดก็ได้บ่ม,มีปีกดรอกเลยไปดีเเด้อว,ว,ว้าวมีบรักกาวอีกนี่พี่น้อง วันสองสามสี่เดี๋ยวเอาเอาตอนขึ้นมาเอาตอนขึ้นมาเดี๋ยวเอาตอนขึ้นมาโอเคอาบิ้งก่อนนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใหยร่องร่องร่องขวางได้ให้เห็นมาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นเฮือน้ำนาะเห็นเฮือเครื่องนึงบ่ เห,ง,หงื่อน้ำมืองสองซ้ำโอ้พอดีคืนมานี่พี่น้องโอ้โอสุดยอดกระจายเซลฟี่เนี่ยเซลฟี่เนี่ยแล้วมัวนิดนึงเลยไปโฟกัสแต่อีกน่อยน้อยวันชื่อซี บรรยากาศยืนทะเลนาใต้เอาไปใส่เบอร์เนาะอ๋อนี่พี่น้องลมกับคืนที่มาหูเบิกตัวนกกระยางขาวหูบินอยู่หูำจำๆนี้เราออกบูได้แล้วนี่อันน้มาบ่อกว่าอู้งลงมาบ่ามาบอกามาันาาน้ำป ลมยินยินน่ากลัวป่ะลูกจะได้แต่ขยะทางนั้นหนูถ่ายมาทางนี้วิวบ่ยงามเลยถ่ายมาทางนี้ว,ว,งงวิวสวยครับ Ăn lê ăn lê à lê à lê Ngang, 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 ตังดุเป like, ็นนาทีใช right ่พี่พี่สาวละงามเลยใช่พี่พีเมียละงามเลยไปยบไปอีกไปอีกเดี๋ยวสิจัดให้งองามเลยวันนี้เอาแบบทะเลเลยเนาะเอาแบบทอดแต่ทะเลเนาะเอาหมูปุกกว้างฮะชุติหลายแล้วพี่น้องเห็สามสองหนึ่งสองซ้ำ เอสิเก่งเกะดงบรรยากาศบวงบรรยากาศโอ้ยมาแล้วน้ำน้ำดีมากมีน้ำวังคืนนะวังคืนนะคือนี่เห็อว้าอ แตต่คือเนี่โอ้ยบรรยากาศดีขนาดพี่น้องเลยสวยง,งามเย็นเย็นตะเวนไกลจะตกดินนี่คือทะเลนากายเนาะนี่ก็จะเป็นเทือหญ่เ่สได้ย่างเดี๋ยว้ามีผู้มาจัดการดีๆเนาะมีผู้จัดการดีๆจะเห็นให้พื้นที่นี้สะอาดกับินหน่าเที่ยวลายขึ้นเลยน,น้ำลงมาราต้องย้านหรือมยูพ่พอกอะไรไหม มาปดเกิบไลลูกปดเกืบลงมาน้อพ่อกอได้ไหมมาเอออย่างล้างตีนไว้พ่อพาลงมาล้างไงมาพ่อพาลงมาล้างปวเกบปเกบพ่อเป็นไดอุ้มดิพ่ออุ้มได้ยูพ่อม่ได้เอาลมไก่ดอกมาล้างตีนัหยมาปวดัวัวนันมีิด้ยางไ จะไปที่ลึกแม่嘛โอ้ oh, บังบวิวงามแท้

มากเลยลูกกกวลูกนะปวดปวดปวดอนนอพี่น้องเมื่อนี้แม่น้องน้ำก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่เพื่อญ่ายนะพี่น้องน้ำเมื่อนี้แม่นขึ้นหลายเนาะเมื่อนีนน้ำขึ้นหลายแล้วก็มีลม ก็ว่าก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะพี่น้องน้าเวนกระโดดบินแล้วเนาะลมแห้งพี่น้องเอ้ยกตขอเชิญชวนเนาะเอฟซี G, หรือว่าทุกคนนนั่แหละเนาะพี่น้องที่ว่าได้มาเมืองนาไก,านะก่เนาะมาะบะเบดส้มกะเบท้ายคู่กระว่ามาเวดเมืองเพื่ใหญ่อยู่นีก่ก็ได้เนาะพี่น้องสิะเ็น,นกนะ้อนท้ายคู่เนาะอาสำหรับอีพีนี้เนาะแม่น้องน้ำร้อมด้วยครอบครัวก,กันสิขอลา มีทูบทูกขานก่อนเนาะขอกคนเจินปีตัดไปชมเนาะบ๊ายบาย